แล้วก็บิดมาเลยนะคะ นี่ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม นี่มันตรงกับ center สีเขียวแล้วนะคะ แล้วเราก็จะบิดลงเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ใช้นิ้วชี้ข้างขวานี่บิดเลยนะคะ ลึก นี่บิดแค่นิดเดียว บิดแค่ สองครั้งเท่านั้นนะคะทุกคน นี่เลย นี่สองครั้งนะคะ บิดสองครั้งนะ บิดสองครั้ง เราก็จะได้ขาวมาตรงนี้แล้ว นี่ตรงนี้นะคะ ต่อมามาเล่นฝั่งอื่น อ่ะ ฝั่งนี้มันเป็นสีขาวใช่ไหมคะ นี่ตึ๊ดตึ๊ด ทีนี้มันเป็นสีแดง ทีนี้มันตรงกับ center สีแดงแล้ว แล้วก็บิดลงค่ะ หนึ่ง สอง นี่เลย เราก็ได้มาอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ ต่อมามาดูอีกชิ้นหนึ่งค่ะ สีขาวเหมือนเดิม อันนี้เป็นเซนสีส้มนะคะ เราก็ต้องไปบิดให้ตรง center สีส้มนะคะ ไปเลยค่ะ หนึ่ง ได้แล้วนี่นะคะ แล้วก็บิดไปสาม สองครั้งเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง นี่ได้อีกแล้วนะคะ นี่เลยได้อีกแล้วนี่ ต่อมามาดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เป็นนี่นะคะ เป็นสีขาวที่มันเหลือนะคะ ก็คือ อันนี้ก็คือสี เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็บิดไปให้ตรงกับ center สีน้ำเงินเลย อ่ะ หนึ่ง สอง นี่เลยตรงกับ center สีน้ำเงินแล้วนะคะ นี่เลย ต่อมาแล้วก็บิดลงเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง นี่เราก็ได้ขาวล้อมขาวแล้วนะคะ ขาวล้อม center สีขาวเลยนี่นะคะ แล้วก็คือทุกคนสังเกตว่า ถ้าเกิดเราทำขาวล้อมขาวแล้วเนี่ย ตรงสีขาวข้างๆสีขาวเนี่ยนี่นะคะ นี่คือสีขาวลงมาอีกสีขาวนี่ มันจะเป็นสีน้ำเงินคู่กับ center สีน้ำเงินและอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สีขาว สีส้มตรงกับ center สีส้ม ถ้าใครไม่เป็นก็ใช้วิธีนี้ซ้ำๆๆๆๆจนกว่าจะได้อย่างที่เราบอกนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ก็จะทำนี่เลย ขาวล้อมขาว ก็คือเป็นขาวเต็มเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นแบบว่าขาวเต็มเลยค่ะทุกคน ขาวแบบ อันนี้คือขาวล้วนหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการทำเลยนะคะ ตอนแรกหาสีขาวก่อนเลย อ่ะ สีขาวอยู่ไหน สีขาวอยู่ไหน สีขาวอยู่ตรงนี้ อ่ะ สีขาวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูข้างๆสีขาวว่าข้างๆสีขาวตรงเนี้ย สีขาวตรงนี้นะคะ มันเป็นสีอะไร แล้วก็หันมาเล่นฝั่งนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็นสีเขียว แล้วก็จะหันมาเล่นฝั่งนี้เป็นสีเขียวเลยนะคะ แล้วก็บิดไปให้ตรงกับ center สีเขียวเลยนี่นะคะ หนึ่ง อ่ะ ตรงกับ center สีเขียวแล้ว ทีนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องจำอย่างนี้นะคะ ก็คือสีเขียวตรงกับ center สีเขียวแล้ว ทีเนี้ย แล้วก็มาดูว่าสีขาวมันอยู่ฝั่งไหน สีขาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือสีขาวมันติดอยู่สีไหน ก็คือติดอยู่สีเขียวใช่ไหมคะ นี่เลยอยู่ตรงฝั่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสีขาวอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เราต้องหันมาเล่นฝั่งนี้นะทุกคน ถ้าสีขาวมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็บิดขึ้น ขึ้น หันซ้ายเอ้ยหันขวาอย่างนี้ค่ะหันขวา ถ้าหันซ้ายก็คือต้องไปฝั่งนี้ หันซ้าย เดี๋ยวนะงงแล้วเนี่ยคน อยู่ในเนี้ย ทุกคนเหมือนว่าเราจะ งงแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปหาสีอื่นอะ เอาสีนี้ก็แล้วกันนะ เช่นอะ สีอะสมมติว่าอันนี้คือสีเขียวนะคะที่เราพูดไปนะ สมมติว่าอันนี้เป็นสี สมมติว่าอันนี้คือสีเขียวใช่ไหมคะแล้วอันนี้เป็นสีแดงเลยแหละแล้วก็มาดูว่าสีขาวเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนสีขาวมันอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ฝั่งขวา มันอยู่ฝั่งขวานะคะก็คือสีแดงมันอยู่ฝั่งสีแดงมันติดอยู่กับสีขาวที่อยู่ฝั่งขวานะคะแล้วก็ บิดขึ้น หันซ้าย หันซ้ายขวาลง นะคะนี่เลยแล้วก็จะได้เป็นเริ่มได้นะคะเหลืออีก3 สีเองค่ะทุกคน ต่อมานะคะเราก็มาดูกันค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นสีขาวเป็นสีขาวอีกแล้วแล้วก็หันมาใช่ไหมคะ แล้วก็หันมาตรงนี้เป็นสีแดงอีกแล้วนะคะแล้วก็ เอาให้สีแดงเนี่ยที่มันติดกับสีขาวมาตรงกับ center สีแดงของมันนะคะ พอตรงกันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มาดูว่าสีขาวมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็มันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ ขวา